เนปจูนเป็นดาวเคราะห์ดวงที่ 8 ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุดในระบบสุริยะ มันได้ถูกค้นพบในปี 1846 โดยนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศส Urbain Le Verrier และดาวดวงนี้ได้รับการตั้งชื่อตามเทพเจ้าแห่งท้องทะเลของชาวโรมัน ถ้าหนึ่งหน่วยดาราศาสตร์เป็นระยะทางประมาณจากโลกไปถึงดวงอาทิตย์แล้ว เนปจูนมีระยะอยู่ที่ประมาณ 30 หน่วยดาราศาสตร์ มันจัดเป็นดาวยักษ์น้ำแข็งเช่นเดียวกับยูเรนัสเพื่อนบ้านของมัน เนปจูนประกอบไปด้วยฮีเลียม ไฮโดรเจน และน้ำเป็นส่วนใหญ่ และมีแอมโมเนีย มีเทน และหินในปริมาณที่เล็กน้อย และชั้นบรรยากาศภายนอกของดาวเนปจูน มันประกอบไปด้วยไฮโดรเจน ฮีเลียม และมีเทน มันส่งผลให้ดาวเคราะห์ดวงนี้มีลักษณะที่เป็นสีฟ้า เนปจูนมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณ 49,500 กิโลเมตร และนั่นส่งผลให้มันเป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ในระบบสุริยะ เนปจูนมีมวล 17 เท่าของโลก แต่มีความหนาแน่นที่น้อยกว่ามาก ดาวเนปจูนเองมันก็มีวงแหวนที่คล้ายกับดาวเสาร์ แต่วงแหวนเนี้ยมันอาจจะจางกว่ามาก และเนปจูนยังมีดวงจันทร์ที่เรารู้จักอีก 14 ดวง และดวงที่ใหญ่ที่สุดคือดวงจันทร์ไททัน การสับสนเล็กน้อยนะ มันคนละดวงกับดวงจันทร์ไททันที่เป็นดวงจันทร์ของดาวเสาร์ ของเนปจูนเป็นดวงจันทร์ไททัน มันมีรอเรือเข้ามาด้วยนะ ในช่วงแรกที่ค้นพบ เราเข้าใจผิดคิดว่าไททันเป็นวัตถุที่อยู่ในแถบไคเปอร์ ไททันมีพื้นผิวที่ประกอบไปด้วยน้ำแข็ง และไนโตรเจนเยื่อแข็ง และมันเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่ดวงเดียวในระบบสุริยะ ที่มีทิศทางโคจรตรงข้ามกับการหมุนของดาวเคราะห์ที่มันเป็นบริวาร เนปจูนมีลมแรงและพายุขนาดใหญ่ Great Dark Spot เป็นพายุที่มีชื่อเสียงของเนปจูน มันถูกค้นพบโดยยานอวกาศ Voyager 2 ในปี 1989 พายุลูกนี้เป็นพายุขนาดยักษ์ที่มีขนาดใกล้เคียงกับโลก และต่อมาเมื่อกล้องโทรทัศน์อวกาศฮับเบิลได้ถ่ายภาพเนปจูนในปี 1994 เราก็ไม่พบจุดมืดขนาดใหญ่นั้นแล้ว เชื่อว่าพายุได้เกิดการสลายตัวไปแล้ว ในปีพ.ศ. 2554 เนปจูนได้โคจรครบรอบดวงอาทิตย์เป็นครั้งแรกตั้งแต่ค้นพบมาในปีพ.ศ. 2389 มันกินเวลาประมาณ 165 ปีของโลกในการโคจรครบหนึ่งรอบ ชั้นบรรยากาศของดาวเนปจูนมันสามารถดูดซับแสงอาทิตย์บางส่วนที่ส่องไปถึงได้ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างไกล สุดท้ายดาวเคราะห์ดวงนี้ก็มีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณติดลบ 200 องศา ทำให้มันเป็นหนึ่งในสถานที่ที่หนาวที่สุดในระบบสุริยะ
I can feel you slipping away again. And now my love for